ครับมวยไทยมีต่อยด้วยห้ารุ่นครับบนเวทีลุยกันแล้วครับอือต่อย
จับตานะครับ จับตาครับ จับตาครับ โอ้โห
บนล่างแล้ว เข่าด้วย โอ้ยศอก
ใส่กันแล้วครับ ใส่กันแล้ว
ดุจริง ๆ ครับแผนเข้ามายกนี้ฮะ
นี่
โอ้
บุกแบบสายสายฟ้าแลบ
โอ้ โจมตีแบบ
โอ้ย ชุดใหญ่ เอาอีกแล้ว
ไม่สนใจเลยนะครับ กุหลาบดำไม่สนใจว่าจะใหญ่แค่ไหนครับ
ทน อยู่ที่หัวใจครับเพชรกันทัดโดนเจาะยาง
เละ
เอาละครับ
บนล่างเจาะ
ใครคือเบอร์หนึ่ง
ต้องโต้ต้องสวนด้วยฮะเพชรกันทัด
ใคร ใครคือเบอร์หนึ่งคุณหรือผม
รับเรียกรับอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องกล้าเข้าไปต่อยฮะ
ก็ต้องต่อยเลยครับ
ต้องกล้าต้องลงทุนนะ
ต่อยบน เจาะล่าง
เอาไม่เปิดช่องให้ต่อยเลยครับเพชรกันทัด
หยัดซ้ายศอกซ้าย
โอ้ยศอก แม่ซ้ายดี
เก็บ เก็บคางแล้วครับเพชรกันทัดเก็บคาง
ศอกสั้น
ครับ
ๆ ครับ หนัก
วงใน
ต้องถึงตัวเราใช้หมัดซ้ายให้เป็นประโยชน์
ๆ โอ้สามสี่ห้าเข่าต่อยหมัด
ต่อยแล้วครับ ต่อยแล้ว
ต่อยอีกแล้วอืม
เช็คบิลแล้วครับ การเช็ค
ชกยก อืม
โอ้โห
เช็คบินได้ไหม โอ้โหย
ไฟแลบเลยครับ
แก้อย่างไร
เชือกครับเชือก
ตีตีได้ โอ้โหย
โหนขึ้นไปตีครับ
มากันเพียบแล้วครับแม่ทั้งบางหยานบางดำครับ
อ่า
สมหมายปลูกไม้ดีครับ
อย่างหนาวเหมือนกันครับ
เวลานี้ถ้าบอกเกิดมา มา มาโอมต่อยแล้วต่อยแล้วมอเตอร์ 02 นะครับ 6 6 2 6 5เอ้าต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
เอาละครับ เอาละครับเจอศอกงัดขวาครับเอาเตะขวาสูงครับเพชรกันทัดอัปเปอร์คัตหมัดซ้ายครับโอ้โหวันนี้มีเอาละครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายครับไหวไม่ไหวครับเพชรกันทัดคนตีแล้วครับ มาเป็นพายุแล้ว
โอ้โห ดูครับหมัดซ้าย ตอนนี้เข่าศอกประคองตัวอยู่ได้ไหมเพชรกันทัดกรรมการนับแล้วครับต้องนับครับ
โอ้ โอ้ อ้าว นับแล้ว
อ่านับให้ถึงแปดนะ
กุหลาบดำนี่สองหมื่นแล้วนะ
ครับ
ได้สองหมื่นแล้วนะ เอ้า จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
เอาละครับวิกฤตแล้วนะครับ วินาทีทองของกุหลาบดำแต่เป็นวินาทีวิกฤตของเพชรกันทัดครับกรรมการต้องยุติครับ โอ้โหนี่ครับไปเริ่มต้นพลาดจากดำครับ เดี๋ยวรอดูฟอร์มของเมืองไทยครับเนี่ยครับอัปปะคัดซ้ายแต่ก่อนหน้านั้นนี่ที่จังหวะที่เพชรกันทัดพลาดนี่เจอศอกก่อนครับ แล้วหมัดก็มาเป็นพายุเลยครับ กรรมการนับ 8 ครับ แล้วก็มาอีกชุดหนึ่งครับเนี่ยครับโดนซ้ายตรงเนี่ยครับ โอ้โห โดนไปสองซ้ายครับ
อ่าหนัก
ไม่ไหวครับต้องยุติการแข่งขันครับเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ
หนักจริงฮะ อีกมุมหนึ่งครับ
โดนเยอะ
นี่ฮะ
โดนเยอะมากเลยอ่ะ นี่นะครับ สมศักดิ์ศรีเลยรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
นี่ก็เก็บไป 40,000 เลยนะครับทางด้านของกุหลาบดำครับ ได้นับ 8 แล้วก็ได้น็อกต่อด้วยครับ โอ้โห
ยกที่สามครับ ไม่มีสี่ห้าให้ได้ดูครับเอาแข้งขวาสูง งัดศอกขวาเนี่ยครับอื้อหือระวังหมัดซ้ายแต่ว่าศอกขวาของกุหลาบดำเอาเจอแข้งการคอคืนบ้าง แต่ว่ากุหลาบดำทนครับ เอ้าอัปเปอร์คัตซ้ายครับอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับ ย่อเลยครับเพชรกันทัดแล้วก็มาขวาซ้ายขวาแทงเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับ ยังโคลงเคลงอยู่แล้วก็มาซุดลงไปกรรมการต้องนับก่อนครับ ให้เพชรกันทัดได้หายใจหน่อยฮะ แต่ว่าที่ตัวเองได้กลับมาหายใจนี่ต้องเสีย 2 แต้มเลยนะครับ อย่างน้อยต้องมี 18แล้วครับ ยกนี้ครับเอาละครับกุหลาบดำเอาวินาทีทองครับ ปังปังอืมอีก 2 หมัดครับ โอ้โห ดูฮะเนี่ยครับ ระวังหมัดซ้ายครับ กาดขวานะไม่ตกครับ แต่ว่าศอกงัดทัดมาลาครับอืมแต่ว่าโดนก้านคอเหมือนกัน จังหวะเนี่ยครับอัปเปอร์คัตซ้ายสามสี่หมัดเลยนะครับ ค่อยๆย่อ ค่อยๆซึมนะครับ มันเมาฮะเมาครับ เนี่ยครับได้หมัดอัปเปอร์คัตครับ ได้หมัดอัปเปอร์คัตได้ศอกงัดก่อนครับ เบิกทางแล้วก็หมัดนี่สองหมัดครับโดนสองหมัดครับต่อยมาสี่ครับโดนสองครับเต็มเต็มโอ้โห ส่วนผู้แพ้นี่ก็โดนครับอ่าคว้าแชมป์ร้อยสามสิบ